สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะมา unbox แรมตัวท็อปของทาง Thermaltake ใน ดี ดี อาร์ สี่ กันนะฮะ นั่นก็คือ RAM XG เป็น toughram XG RGB นะครับ ตัวนี้ทำออกมาหลายความเร็วมากนะครับ แต่ว่าในตลาดตอนนี้หาได้แค่นี้จริงๆนะฮะคือ bus สี่พัน ตัวนี้ผมจัดมานะพอดีว่าจะประกอบเครื่อง ดี ดี อาร์ สี่ ยังมีค้างอยู่เลย แต่ว่าอย่างว่าตอนนี้ก็เล่น ดี ดี อาร์ ห้า กันแล้วเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ความเร็ว ดี ดี อาร์ สี่ ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ เรามาดูที่ตัวกล่องนะฮะ ตัวกล่องฮะตามสไตล์ Thermaltake เลยจะเหมือนกันหมดนะฮะ กล่องแรม ก็จะมีโลโก้ Thermaltake นะฮะ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ มีความเร็ว bus นะครับ มีขนาดนะครับ สิบหก จิก มี สอง ตัวนะครับ แปด จิก สอง ตัว Lifetime Warranty นะฮะ นี่กันรูปร่างหน้าตาของแรมบอกเลยว่าสวยมากๆ XG นี่เป็นแรมที่แบบผมชอบมากๆเลยนะ อ่าด้านล่างก็เป็นรุ่นครับ toughram XG RGB ด้านหลังก็จะเป็นสเปคนะครับผม ตัวนี้ต่างกับจากตัวที่เป็น toughram เฉยๆยังไงตัวนี้ต่อตัวเนี่ยมี RGB ให้ทั้งหมด สิบหก ดวงนะครับ ตัวก่อนหน้านี้มีแค่ สิบ ดวงเท่านั้น มี พี ซี บี สอง layer นะครับ เป็นทองแดงขนาด สอง ออนซ์นะครับ เป็นแผ่นฟอยล์ แล้วก็สามารถรองรับความร้อนในการ overclock ได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็เสถียรด้วย ค่า C นะอยู่ที่ สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สี่สอง ที่ไฟ หนึ่งจุดสามห้า ตัวแรมนะครับด้านในก็มาในกล่องแบบนี้นะฮะ กล่องใสๆก็เหมือนกัน กับรุ่นที่ก่อนหน้านี้นะฮะ แต่ดีไซน์นี่ไม่เหมือนกันละ โอเค มีลวดลายนะครับ มีการเล่นลายนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นสีดำ ตรงนี้มีคำว่า toughram XG RGB แล้วก็โลโก้ Thermaltake อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบาร์โค้ดนะครับ ซิงค์นะฮะที่บอกไปนะครับ ก็จะมีทองแดงอยู่ด้านในด้วย เพื่อที่ระบายความร้อนได้ดีขึ้นในการ overclock นั่นเอง RGB นะฮะก็จะมีไฟซ่อนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงติ่งเล็กๆนี่ทั้งซ้ายและขวาเลยทั้งหมด สิบหก ดวงด้วยกัน ดีไซน์ตรงนี้ฮะก็เหมือนเหล็กทับกันนะ สวยมาก เหล็กโลหะชิ้นนี้วิ่งมาปุ๊บหักเข้านี้ นะครับ อีก เส้นหนึ่งวิ่งมาปุ๊บเนี่ยโดนตัดตรงกลางอะไรอย่างนี้ สวยจริงๆ นี่ไม่ได้อวยนะ แต่แต่ชอบเป็นการส่วนตัว ตอนนี้นะฮะตัว XG เนี่ยก็ออกมาทั้ง ดี ดี อาร์ สี่ แล้วก็ ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ถ้าใครชอบนะก็ไปหาซื้อซีรีส์นี้กันได้นะครับ จากทาง Thermaltake หรือใครอยากให้ผมชี้เป้าให้นะครับ ก็ดูได้ใน description ของคลิปเลย ขอบคุณที่ติดตาม Gu Like Com ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ